อ้าวสวัสดีครับตอนเช้านะครับเช้ามื้อนี้ทีมงาน สิออกล่า เอาตอนนี้กำลังผูกเบ็ดอยู่ครับ วิธีผูกเบ็ดปลา น้ำโขงนะครับ ต้องใส่แขวกัดดึงต้องเฮ็ดหน้า
ต้องใช้แขวครับต้องใช้แขว
ต้องเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาพร้อมนะครับ
บิวหนาให้ได้
บิวหน้าให้ได้นะครับ วิธีผูกเบ็ดนะครับ ผูกเบ็ด น้ำโขงนะครับ จะผูกเป็นสองสั้นนะครับ ผูกเบ็ดปลาน้ำโขง
กันการรั่วซึม
กันการหลุดกันการหลุดครับมันเป็นปูกระเบื้องเว้ย
<laughs>
แต่ผูกแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง ลักษณะคือ เบ็ดสองดวงนะครับ เบ็ดสองดวงไกลๆกันนะครับ ลักษณะนะครับ อันนี้เบ็ด เบอร์15นะครับพี่น้อง ตั้งใจว่าจะใส่เบ็ดเบอร์18ผัดยานมันมีปลาใหญ่นะครับเพิ่นนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเบ็ดเบอร์15นะครับ อันนี้ทีมงานนะครับ สดใส ลูกน้ำจืด อุปกรณ์นะครับ เบ็ดเก่าขั้นประมาณปานกลางนะครับบ่ใหญ่
9 ฟุต 10 ฟุต
ส่วนมากก็จะใส่ขั้น10ฟุตนะครับอยู่นี่ ตอนนี้เตรียมการครับมื้อนี้ตั้งใจว่าสิลงแต่เช้าจักหน่อย เพื่อได้ ปลาใหญ่สวบนะครับมื้อนี้ เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยว ผูกเบ็ดผูกเบอร์ให้แล้วสักกัน จักหน่อยจะว่ากันไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวชมตอนต่อไป
ชมตอนต่อไปตอนลงเรือพี่น้อง อ้าวครับพี่น้องตอนนี้กำลังสิลงเรือครับลงเรือเรือน้อยๆ เข้มๆเว้ยบ่เป็นเกลือเนาะ ลงเรือครับพี่น้องกำลังเอาเรือออก ไปมื้อนี้3พนอ3องค์1องค์ครับ2องค์ องค์ที่3ก็คนรอพี่น้อง รอได้ใจ เดี๋ยว มาผมขึ้นก่อน
มามามา
นี่ครับเรือน้อยๆผู้ใดบ่มากบ่เคยมากก็ระวังตกน้ำแค่นั้นนะครับ วันนี้ไป3พนอ กำลังสิออกน้ำโขงครับ
บรรยากาศน้ำเศร้าครับบรรยากาศน้ำเศร้า
เดี๋ยว บรรยากาศยามมื้อเช้า ออกจากท่าเรือแล้วครับ เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเสียงเครื่องมันดังครับ ซ้ำนี้ก่อน เอาพี่น้องครับหากระทิมไม้แรกครับเสร็จแล้วครับมาแล้วนับหนึ่งครับนี่เบิ่งปลายขั้นครับ เบิ่งปลายขั้นเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งมาโตมันใหญ่มันหน่อยสำใดสงสัยจะเป็นปลาซิวอยู่ อันดับแรกนะครับเบิ่งปลายเบ็ดนะครับ ว่าแม่นปลาซิวกินแหละพี่น้องเอ้ย ทราบเบิ่งในสายตาเนี่ย
โอ้ยเอ็นเอ็นหน่อยบัดนี้เอ็นเบอร์50เลยนี่นะตายเลยเลยนะ โอ้ยตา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 ย
ตายเลยว่าสั่นครับตายเลยเอ็นน้อยพี่น้องเอ้ย สงสัยมันสิมาเฮ็ดเหรียญของผมคือกันครับฮะ
พัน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 
บ่
พันสายเบ็ด
โอ้ยเบ็ดกอกัน
สายเบ็ด มันแลน
นึกว่าปลากินพี่น้องเอ้ย
บ่ใหญ่ดอกแต่ว่าสายอันนี้กอนี่จ้ะ
ฮะ
อันนี้กอนี่ซะแน่น่ะแต่ซะแน่มันนั่งขาซ้ายเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในขาซ้ายมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตายเลยกินเรือไปเลย
โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องหาแนวกอก่อน ยูญะยูญะ
ปลายยังบ่ฮู้ ปลายคันเบ็ดนี่จ้ะ
เดี๋ยวผมไปคันเบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปนี่ไปนี่ก่อน
เดี๋ยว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 พักโฆษณากันแป๊บนึงครับเดี๋ยวติด มาแล้วครับพี่น้องใส่ตัวแรกนะครับตัวแรกประมาณใส่โลนี่แหละพี่น้องเลย นะครับ จากมือหนึ่งของห้อนะครับ หัวหน้าสร้างเพิ่น ใส่แรกนะครับ เอาครับเดี๋ยวถามเบิ้งรอบต่อไปพี่น้อง เอามาอีกแล้วครับไม่นี่พี่น้องมาอีกแล้วครับนายหัวนายหัวมาแล้วครับเบิ่งปลายขั้นนะครับสงสัยจะเป็นลูกของลูกปลาซิวพี่น้องเอ้ยรอบนี้ นะครับ กำลังลากกลับมาครับ ตกใกล้ๆฟังครับเมื่อนี้บ่ไปไกลว่าซั่นเพิ่นหากินใกล้ๆเบิ่งทางงัดของเพิ่นครับ อ๋อมาแล้วครับปรากฏข้างพี่น้องเอ้ยเห็นตัว นะครับมาแล้ว ใส่กำลังงามครับพอดีต้มปน ประมาณ3 ขีดได้พี่น้องเอ้ย โอ้5 ขีดปุ่นละพี่น้อง ตัวนี้ประมาณ4 ขีด5 ขีด เอาครับขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งเบ็ดเจ้าของก่อนข้าแต่ถ่ายวิดีโออยู่บ่ได้สิแตกน้ำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ขั้นของผมยังนอนเสืออยู่ครับหลับมื้อเช้านี่ตื่นสวยจักหน่อยเพิ่นว่า เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง เอามาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ตัวที่3ครับตัวที่3
ปลาปัง
เอายังได้รุ่นครับยังได้รุ่นปลาหน่อยมาแหบครับ ตัวใส่พอดีไอ้นั่นเลยครับพี่น้องพอดีปน ธรรมดาปีนี้ปลาบ้านเฮาหายากจักหน่อย บ่คือสุปี พอได้ปนครับมื้อนี้ ใส่พอดี งามๆนี่ล่ะพี่น้องบ่ใหญ่บ่นั่นปานใด พอดีซ้ำขอแขน พอได้ปนแรงพี่น้องเอ้ย เอาครับเดี๋ยวถ้ารับส้มใหม่ต่อไป ใหม่ต่อไปกันนั่งขมเหมาอยู่บ่เฮ็ดอีหยังเลยครับบ่ติงบ่ปากบ่ติง ของมือคลิปยังบ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ยปลายขั้นเสยอยู่คือเพิ่นนอนหลับนี่ บ่แม่นนอนจิ้มแขวถ่าอยู่ลุ่มเลยบ่ปลาก็ได้ เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องซ้ำนี่ก่อน อ้าวมาแล้วครับมาแล้วเจ้าของคลิปครับหนึ่งศพพี่น้องเอ้ย
แต้มหนึ่งแต้ม
มาแล้วครับ มาแล้ว ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องพอดีงามๆครับบิดแห้วแล้ว
บิดแห้วแล้ว
โอเคครับนี่แหละครับของคนถ่ายคลิป มาแล้วครับพี่น้องมานับโตมาอีกแล้ว เข้ามาแล้วสงสัยจะเป็นใส่น้อย
ปลาสังเกต
ครับปลายขั้นเบ็ดพอดีพองามนะครับ นะครับเห็นโตแล้วโซ่โตแล้ว นี่แหละครับผลงานครับ ของพานสั่งครับ หัวหน้าทีม ผลงานเพิ่น ลงก่อนกินก่อนเพิ่นว่า ห้องหมามากินกลางได้รอบเนี่ย เอาครับติดตามผลงานต่อไปครับ เอาพี่น้องครับเฮาก็ตามมาติดๆคือกันครับพี่น้องตามมาติดๆจาก เซียนสร้างเพิ่นแล้วเมื่อกี้ พานสร้างนะครับมาบาดนี้เป็นพานแจงครับ ตามมาติดๆพี่น้องใส่งามครับ ลงเก็บเข่าข้างแล้วพี่น้อง ได้แต่ติดตามผลงานกันไหมครับ ถ้าเบิ่งของพานสดครับเป็นได้นางหัวเรือเห็ดจมปมอยู่พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงหัวเพิ่นละม่วนคักคือหยังนี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งใหม่ต่อไปครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกแล้วพานสั่งครับเบิ่งแต่ปลายขั้นเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่น ปลาน้อยเพิ่นว่า ปลาน้อยสวบเบ็ด ตัวบ่ใหญ่บ่ปานใดครับพี่น้อง ตัวพอดีงามๆ ใส่กำลังสวย ขึ้นฮอดเรือเรียบร้อยครับ พอดีพอเบิงพอดีพองามเพิ่นว่าโซ่จักหน่อยเพิ่นว่านั่นแหละครับรุ่นแขนใหญ่ขึ้นเนาะครับ อ้าวนับศพต่อไปครับเดี๋ยวจะให้รับชมตัวเดียวตอนแรกบานเนี่ยตัวใหญ่ตัวน้อยเดี๋ยวจะนับแต้มไปเรื่อยๆนี่แหละครับ อ้าวเก็บเขาหู้ครับ เอาครับมาแล้วครับ หัวหน้าทีมโอ้หัวหน้าเรือครับหัวเรือมาแล้วครับ
รับมาถึง
มาหนึ่งแล้วครับนั่งรับมาโดน มากดคักครับกดพอดีงามๆครับ ปรากฏพี่น้องครับ ใส่กำลังงาม โอ้โหครับ เพิ่นว่าตอดตอดตึกๆคือปลาเนี่ยเราว่าซั่นปลาตอดบ่คือปลากินมันว่าครับโอ้ยใส่งามเลยครับปรากฏ
ใส่หาขีด
นั่นครับ เพิ่นถือตาสั่งมานำครับพี่น้องครับใส่หาขีดเพิ่นว่า โอเคครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสี้ยนเพิ่นมันกดพี่น้องเอ้ย มันปรากฏโอ้ยใส่งามครับพี่น้อง
โอ้ยหาขีดหาขีด
มีแต่ใส่นี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
กิโลมานำ
ถือตาสั่งมาพร้อม มาทานนี่ลี
สวดยอด
หาขีดเพิ่นว่า โอ้ยสุดยอดเลย
กิโลมานำรุ่นนี้นะ
โอ้ยหมดหมันแล้วขาขั้นยังสั้นอยู่คือเก่าพี่น้องเลย บ่ปากบ่ติงบ่มีเถียงเลยพี่น้องเอ้ย
กินคันเดียวเลย
กินอยู่คันเดียวปลากดก็ดี ตายตายตายพี่น้องเอ้ย มามามา มาลุ้นกันไหมพี่น้อง คันต่อไปรอบนี้สิเป็นของผู้ใด อ้าว มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้ว เซียนสดครับ เซียนปลากด มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ใส่เดียวเลยครับพี่น้อง ใส่งามๆ ต้นตำรับเซียนปลากดเพิ่น <laughs> ได้แต่ปลากดพี่น้องเอ้ย เป็นเซียนปลากด
ปลากดบ่แม่นปลาเคิ่ง
เหมือนปลาเคิ่งว่าซั่น เซียนปลากดเพิ่น นั่น เซียนใหญ่เพิ่นเอาอีกแล้วครับ
เอาดิ เอา
โอ้ เบิ่งแต่ปลายคันครับพี่น้องครับ พุ่นนะครับ อัดอย่างใหญ่เลย สงสัยสิถืกหินพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับพี่น้อง โตใหม่ครับ โตใหม่ โอ้ย เฒ่าจ้อย โอ้ย พลาดซ้ำครับพี่น้องครับ โอ้